เออ
Happy มากเลยครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า แน่นอนแหละคือคนที่เรา อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยแล้วเขาเข้ากับครอบครัวเราได้มันเหมือน
อา
มันเป็นของขวัญที่ดีมากๆอยู่แล้วครับพี่เขาเป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม
แป๊บนึงนะคะ ค่ะ นนท์ถามถึง fan meeting ของตัวเองที่ผ่านมาเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ <chuckles> ก็สนุกสนานครับผมปีที่แล้วเราจัดเพราะว่ามันแบบเลขสวย6666เนาะแต่ว่าปีเนี้ยเรารู้สึกว่าเออปีที่แล้วมันก็สนุกดีเราก็เลยอยากจะจัดอีกแต่อาจจะสเกลเล็กลงมาหน่อยแล้วก็จำนวนคนก็อาจจะน้อยน้อยลงแต่ว่าคือพอจำนวนน้อยลงปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ควบคุมอะไรได้มากขึ้นแล้วเราก็มีประสบการณ์จากปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องเกมเรื่องอะไรเราก็จะพยายามคิดเกมใหม่ๆขึ้นมาครับผม
อา
ใช่จริงๆก็ไม่เกมใหม่หรอกครับเราก็ไปหาตาม TikTok ตามยูทูบอะไรอย่างเงี้ย
อาพอสเกลมันน้อยลงแล้วแฟนๆเขาที่ไม่ได้มาเขาไม่น้อยใจเหรออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเล็กลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <chuckles>
<chuckles> เขาบ่นไหมบ่นไหม
ก็อาจจะมีบ้างครับแต่ว่าเหมือนแต่ส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจนะเพราะว่าเขา
อา
คือเขาเข้าใจแหละเพราะว่าด้วยสถานที่ด้วยเวลาที่เราเตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ต้องจำกัดคนด้วยครับ
อา เออจริงๆมันมีบรรยากาศหรือ moment อะไรที่ประทับใจเกิดขึ้นในงานครั้งนี้ไหมคะเพราะเป็นครั้งที่3แล้ว
โอ้ก็เต็มไปหมดเลยครับเนื่องจากว่าเกมเราเปลี่ยนใหม่จากปีที่แล้วด้วยเนาะการที่ การที่เราได้เล่นเกมใหม่ๆกับแฟนคลับอะครับเราก็จะ happy ทุกครั้งครับผมแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ
อา อา
จาก guest พิเศษ
อาแล้วที่จะเป็นเซอร์ไพรส์หลายคนก็จับตาเลยก็คือเป็นพี่แอฟกับน้องปีใหม่อันนั้นเรารู้ล่วงหน้าไหมคะหรือเขามาเซอร์ไพรส์
อา คือถ้าพี่เขาอะครับเราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดพี่เขาสะดวกถ้าเกิดเขาเสร็จงานทันเขาก็จะมาร่วมแสดงความยินดีแต่ที่เซอร์ไพรส์คือน้องปีเราไม่ได้คิดว่าน้องปีจะมาด้วยแล้ว
อา อา
ตอนที่น้องปีเขาเล่นฮาร์ป
อา
เพลง Happy Birthday นี่ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะผมก็ไม่รู้มาก่อนแล้วทั้งสองคนก็ปิดเงียบเลยไม่บอกผมก่อนเลยแล้วเหมือนกับพี่แอฟเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องปีเขาอยากเล่นให้เองเลยนะเนี่ยไม่ได้ไปบอกอะไรเลยนะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆครับ
อะฮะ ก็เหมือนกับมาเป็นทั้งเซอร์ไพรส์ในงาน fan meet แล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดให้เราด้วยอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็มีเค้กด้วย
เออแล้วเป็นยังไงตอนนั้นพอถามเขาไหมคะฝึกนานไหมหรืออะไรนานไหมเขามายังให้เหรอ
อ๋อจริงๆอะคือเรามีอัปเดตกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพอรู้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วแหละว่าน้องปีเขาเริ่มเรียนฮาร์ป
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่า พี่แอฟเขาจะเล่าให้ฟังว่าครูสอนฮาร์ปอะตกใจว่าน้องปีทำไมเป็นเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย
อา อ๋อก็เหมือนได้มาโชว์ grand ของเขาในงานเราอย่างงี้หรือเปล่า <laughs>
<chuckles> เอาจริงๆเหมือนจะไม่ใช่งานแรกครับแต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนกับแต่ผมอะเพิ่งเคยเห็นน้องปีเล่นครั้งแรก
อะฮะ อา
แล้วน้องปีพูดอะไรกับเราบ้างคะ
น้องปีเขาก็เขินครับเขาก็พูดแค่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแค่นี้ <chuckles> แค่นี้ครับผม
แล้วอย่างพี่แอฟเองล่ะคะเป็นยังไงบ้างพอเขาได้มาจอยในงาน fan meet ของเราอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆปีเนี้ยพอมันเล็กเล็กลงเนาะเราก็เลย <coughs> เราก็เลยไม่ได้มีเตรียมเกมให้ที่จะเล่นด้วยกันแต่เหมือนกับพี่เขาก็จะมานั่งนั่งดูเราเฉยๆครับผมคือพี่เขาบอกว่าอยากมาฟังร้องเพลง
อ่า อา
ครับผม
ซึ่งเราก็เตรียมเพลงมาเป็นที่มีความหมายอีกแล้ว ตั้งใจจะเป็นช็อตนั้นเลยไหมคะจะยื่นไมค์ให้พี่แอฟพี่แอฟก็ไม่ร้องอีกแล้ว
เราก็อยากให้พี่เขาลองนะแต่ว่า <laughs> ไม่สำเร็จนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูโอกาสหน้าครับ
เออ อาก็ถือว่าเป็น moment ดีๆที่เกิดขึ้นในงานอะไรอย่าง
ใช่ครับ
งี้อะฮะ
ใช่
เราอยากแกล้งเขาด้วยหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
อยากแกล้งเขาด้วยหรือเปล่าคะ
อยากแกล้งเขาไหมก็นิดหน่อยครับผมจริงๆก็
อา
อยากถามเจ้าตัวเองเลยเหมือนกันครับผม
แล้วปกติอย่างพี่แอฟเองเขาถ้าเกิดเขาไม่ร้องในที่สาธารณะอย่างเงี้ยแล้วปกติเขาเคยร้องเพลงให้เราฟังไหมเวลาแบบ
ไม่ อ๋อ
ไม่มีเหรอ
มีฮึมฮึมฮัมบ้างเวลาเราขับรถแล้วเขาก็จะแอบฮึมฮัมออกมาแล้วเราก็ต้องทำเป็นไม่ได้ยินเพราะถ้าเกิดเราแบบ
อา
หืมปุ๊บหยุดเลยหยุดทันทีแต่ถ้าเกิดเราแบบทำเป็นไม่ได้ยินเราก็จะได้ยินเขาพี่เขาฮึมฮัมไปจนจบเพลง
เอ๊ะอะขึ้นมาเนี่ย อ๋อ ฟัง เออเป็นเพราะอะไรเขาเป็นคนไม่มั่นใจในการร้องเพลงหรือว่ายังไง
ครับผม ใช่ใช่ครับใช่
เราก็ต้องช่วยบิ้วนะเพราะตัวเราเองก็ร้องเพลงดีอยู่อะไรอย่างงี้
อ่า ขอบคุณครับ
อา
<chuckles>
เราเคยขอให้พี่แอฟร้องเพลงให้ฟังไหมคะพี่แอฟ
โอ้บ่อยเลยยังไม่สำเร็จเลยครับผมยังไม่สำเร็จเลย
น่าจะลองขอเป็นของขวัญวันเกิดดูนะ ให้เขาร้องให้ฟัง
เออน่าสนใจครับผมแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับปีนี้อาจจะไม่ทันแล้วแต่ว่าปลายปี
อะไรแล้ว
ผมไม่แน่ใจนะว่าปีนี้จะได้ไปกินข้าวกับคุณแป้งอีกไหมแต่ว่าปีที่แล้ว
อา
พี่แอฟเขาสัญญากับผมไว้แล้วว่าถ้าปีหน้ามีกินข้าวกับคุณแป้งอีกเดี๋ยวเขาจะร้อง
ร้องเพลง Happy Birthday เหรอหรือว่าอะไร
ใช่ อาไม่ใช่เหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นการสัญญาไปแล้วนะครับมีสักขีพยานครับผม
อ๋อ อะฮะ อา ต้องรอปีหน้าเนาะ
ปลายปีเนี้ยครับถ้าได้ไปนะครับถ้าได้
อาอะแล้วหลังวันเกิดเราพี่แอฟให้อะไรเป็นของขวัญไหม
อ่ามีครับมีครับอย่าไม่เอา <laughs>
บอกได้ไหมนนท์ <chuckles> ทำไมมันเป็นความลับขนาดนั้นล่ะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับเราก็อยากเก็บไว้ให้เรารู้คนเดียวครับผมอืม
อา อาแต่ถือว่าแบบถูกใจ
ถูกใจแน่นอนครับ
อีก moment หนึ่งที่หลายคนชื่นชอบมากที่เขาไปทานข้าววันเกิดคุณแม่นนท์ป่ะหรืออะไรก่อนหน้านั้นน่ะ
อ๋อครับๆๆ
แล้วหลายคนรู้สึกอุ๊ยมันเนียนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วอะไรอย่างงี้
อาครับผมก็ธรรมชาติธรรมชาติแหละครับคือเหมือนกับว่าคือทางผมก็ไปกินข้าววันเกิดกับทางครอบครัวพี่เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ผมก็เลยเชิญพี่เขามันเป็นเหมือนกับไปๆมาๆกันมากกว่าครับไม่ได้ซีเรียสอะไร
จริงๆแล้วมีโอกาสได้เจอกันแบบเนี้ยบ่อยไหมคะเพราะดูพี่เขาคุ้นเคยกับบ้านเราพอสมควร
อาก็จริงๆไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นครับแต่ผมว่าตัวพอพี่เขาเป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผมอืม
เป็นยังไงบ้างคะพอเห็นภาพแล้วหลายคนไปแซวกันนนท์เองเขินไหมหรือว่าพี่แอฟเขินกว่าหรือยังไง
ผมไม่เขินแล้วครับผม happy มากนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า
เออ
แน่นอนแหละคือคนที่เรา อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยแล้วเขาเข้ากับครอบครัวเราได้มันเหมือนมันเป็นของขวัญที่ดีมากๆอยู่แล้วครับ
พอเห็นภาพแบบนี้คนก็รู้สึกว่ายิ่งกว่าไฟเขียวแล้วมันไฟเขียวเขียวอย่างนี้หรือเปล่า
ครับผมก็เขียวครับเขียวครับ
เออ
มันอาจจะยังมีอีกเรื่องอีกไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่ผมยังไม่ได้ปรึกษาใครคือ
มาแสดงความยินดี
มาครับ
อ่า เอ๊ะจะมาไหมนะ
<laughs>
รู้สึก
เดี๋ยว
ชวนเขาไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวดูฮะว่าสะดวกไหม สะดวกไหม <laughs>
ตรงนี้ไหมคะ
มาได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่แอฟเดินมาอุ้ยเซอร์ไพรส์ค่ะคุณผู้ชม เขินไหมคะนนท์เขินไหมคะ
อ่านิดนึงครับผมงานคู่งานแรกครับ
แหม
<laughs> งานคู่แบบอีเวนต์งานแรก
ตายแล้ว งานคู่งานแล้วแล้วก็มางาน grand ร้านเรา
ครับผม
จะ grand อย่างอื่นด้วยเลยไหมคะ
อ๋อ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน
น้องนนท์มาตรงนี้ลูก แม่ มานี่ อาค่ะ
ใช่วันนี้มาเองเลยอ่ะ
มาเองสิคะ มารอผู้ชายเปิดร้านก็ต้องมาเนาะ
อ่าเข้าใจค่ะ
เอาวันนี้มาให้กำลังใจหรือมาร่วมแสดงความยินดียังไงคะพี่แอฟ
ค่ะก็มาแสดงความยินดีค่ะ สำหรับ Hankles นะคะก็ขอมาแสดงความยินดีกับลูกน้ำค่ะแล้วก็น้องนุ่น
แล้วผมล่ะ
อ่า อันนี้รู้กันอยู่แล้ว
รู้มีชวนพี่เขาไปครับแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าพี่เขาจะสะดวกมาไหมเหมือนแบบมาทันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ หอบดอกไม้มาให้ใช่ไหมคะ
มีไหมครับ
มีค่ะ
อ่า
เป็นดอกอะไรคะกุหลาบไหม
ดอกไม้ ดอกไม้ยังไม่ถึง
<laughs> กำลังมา
อันนี้
เดือดร้อนพี่เปิ้ลแล้วกำลังมาค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะ
หลายคนก็เลยแซวว่าเอ้าเป็นงานคู่งานแรกซะอย่างนั้นเลยงานนี้
ใช่ค่ะหลังจากที่
อีเวนต์แรก
เออเนาะเราก็แบบคลาดกันไปคลาดกันมาก็ไม่ล่งตัวสรุป
<laughs> ใช
เออ
ก็เลยพองานนี้ลงตัวเฉยเลยก็คือว่างตรงกันด้วยค่ะ
เออ เออแหมเป็นเรื่องงามยามดีเนาะ
ครับ ครับผม
เออเป็นไงคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แอบถามลูกความรู้สึกหน่อยได้ไหมต้องมาแบบยืนให้สัมภาษณ์
งานคู่กัน
อะไรนะ
เฮ้ย
<chuckles> ก็
จริงๆก็ไม่ได้รู้หมายถึงว่า
ไม่คือไม่คงไม่ได้เขินอะไรหรอกครับเพราะว่าเราก็เคยสัมภาษณ์คู่ด้วยกันมาแล้วแต่ว่าอันนั้น่มันก็เรื่องงานเนาะตั้งแต่โปรโมทละครครับผมใช่ๆๆครับ
ใช ตั้งแต่โปรโมทละครค่ะ
แต่พี่ว่านนท์เขินนะ
<chuckles> นิดนึงครับนิดนึงครับ
ใช่ไหมแอฟ
แต่แอปก็คือแบบว่าสบายสบาย
เออ
ใช่
อ่า
ครับผม
เมื่อกี้แอบถามนนท์ไปแล้วที่ไปงานไปกินข้าวกับครอบครัวแล้ววันนั้นแอปไปด้วย หลายคนบอกว่าอุ้ยดูเป็นครอบครัวเดียวกันแอฟอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้เจอท่านหมายถึงเจอคุณพ่อคุณแม่
เจอท่าน
<chuckles> เจอคุณพ่อคุณแม่
<laughs> เจอ
บ้างตามโอกาสอยู่แล้วค่ะค่ะแต่ว่าวันนั้นอาจจะเป็นวันแรกที่เป็นการทานข้าว
เออ เออ
ที่แบบเป็นทางการหมายถึงว่ามีวาระโอกาสเป็นวันเกิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ด้วยกัน คือแอฟก็ดูชิลๆสบายๆกับครอบครัวเขาเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ก็เพราะว่า
เขาให้ความเป็นกันเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็ครอบครัวนนท์ทุกคนน่ารักกับแอฟแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็เราก็เจอกันมาสักพักหนึ่งจริงๆเจอกันมาตั้งแต่ตอนถ่ายละครแล้วค่ะ
อืม
หลังจากนี้ก็อาจจะได้เห็นอีกเรื่อยๆเออ
ครับผมเรื่อยๆครับเรื่อย
เจอกันตั้งแต่ถ่ายละครมันก็2ปีแล้วนะ <chuckles> มันก็เลยแบบก็เลยไม่
ๆอ้าวเหรอ
ชินละ
แปลกที่จะใช่
ที่เจอกับ แม่ผมพี่สาวน้องสาวผมตั้งแต่ถ่ายละคร
ที่กองอะคุณแม่ไปที่กองนะ
อ้าว
อ๋อคุณแม่ไปใช่แต่พี่สาวน้องสาวผมไม่
พี่สาวก็ไปน่ะเห็นไหม
อ้าวเราจะมาตี
อ๋อ
ลืมแล้วจำไม่ได้แล้ว
กันตรงนี้ไม่ได้นะ เราจะมาตีกันตรงนี้ไม่ได้
ไม
<laughs> โอเค
นิด่นึง
ลูกน้ำไ
อ๋ออ๋อโอเคโอ
ออกสื่อนะ
ป
เคโอเคผมจำไม่ได้ความจำผมไม่ดี
เมื่อกี้ถามนนท์นะคะเขาไม่ยอมบอกว่าแม่แอฟให้ของขวัญวันเกิดอะไรอ่ะถ้านนท์ไม่อยู่แอบถามแม่แอฟได้ไหมทำไมเหมือนนนท์ไม่อยู่ตรงนี้
ของขวัญ
อ๋อ
ความลับความลับ
นนท์ไม่ นนท์ไม่บอกใช่ไหมคะ
นนท์ไม่ยอมบอกแต่ว่าแม่แอฟเป็นคนไม่ปิดกระสืออยู่แล้ว
ไม่บอก
อ๋อนนท์ไม่บอกเพราะว่านนท์บอกไม่ได้เพราะว่าแอฟไม่ได้ให้ค่ะ
<laughs>
สารภาพตรงนี้ก็ได้
ยังไงคะ
เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆยัง
ค่ะ
มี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 ครับมีแต่ว่า
มีบอกว่าจะ
อ๋อมีแน่แต่ยังไม่ได้ให้
อ๋อกำลังจะมาถึงอะไรอย่างงี้ป่ะ
แบบนี้เขานับว่ามีไหมอะก็
กำลังว่า on the way ยังมาไม่ถึง
ใช่ๆคล้ายๆดอกไม้เนี่ยก็
ไม่เมื่อกี้ผมบอกทุกคนไปแล้วว่า
on the way อะไร
ถูกใจ ก็โป๊ะสิ
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ไง
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้คือสั่งมาจากต่างประเทศเลยหรือเปล่าคะ
ทำไมต้องรออย่างนั้นคะแม่แอฟ
ของดีก็ต้องรอนิดนึง
อ๋อครับผม
อ้า
แปลว่าแบบพิเศษมาก
ว อ่า
เป็นของแบบ นนท์ชอบเลยไหมคะ
ตั้งใจแบบ
ตั้งใจอ่ะ
ใช่ๆนนท์ชอบค่ะ
ยังไงก็ชอบครับยังไงก็ชอบ
งั้นถ้าเกิดของมาถึงแล้วนนท์ไม่ค่อยบอกพวกพี่ได้ไหมให้ของมาถึงก่อนพี่รอได้
อืม
<chuckles>
เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่ามันคืออะไรก่อนแล้วกันครับใช่ใช่
เอา อ่า เอาไงดีจบแล้วเนาะ มาพอเนาะ โอเค
แม่แอฟอวยพรนนท์หน่อยทำธุรกิจ
เออเวลา
<chuckles> อวยพรเป็นดูเป็น
อวยพร
<chuckles> ค่ะก็ขอให้ Hangles นะคะประสบความสำเร็จนะคะก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะคะอย่างนี้ตลอดไปเลยค่ะเพราะแอฟรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่น่าสนับสนุนมากๆเลยสำหรับธุรกิจที่มันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อให้คนเนี่ยคือเรารักแฟชั่นด้วยเราก็ต้องยังต้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแล้วมันก็เป็นการ คือแอฟเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ ชอบสินค้ามือสองคือแอฟรู้สึกว่ามันได้ส่งต่อสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบให้กับ เพื่อนๆเราต่อๆไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะช่วยโลกนะคะแล้วก็มันก็ยังมีไม่ใช่สินค้ามือสองอย่างเดียวก็ยังมีสินค้าที่แบบ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยจากโรงงานอันนี้มันก็เป็นของที่ของใหม่แต่ว่าเราจะ waste ไปเปล่าๆได้ยังไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันก็ยังกลับมาใช้ได้อยู่
อ่ะ
ก็อยากให้มาสนับสนุนกันเยอะๆนะคะ
โอ้พูดเก่งกว่าเจ้าของ
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันที่นี่ค่ะสยามสแควร์ซอย5 ค่ะ
เออ
ครับผม
จ้างเป็น PR ไหมคะ
ได้เลยครับผมเท่าไรครับผม
เออ หรือว่าจ้างมาอยู่มาหุ้นส่วนในร้านเลยเดี๋ยวมาพูดเก่งมากอย่างนี้
อะไรนะครับ
มาเป็นอีกหนึ่งหุ้นในร้านไหมพูดเก่งมาก
ยินดีครับยินดีเลยมาเลย
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน